สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น FORD EVEREST นะครับคันนี้เป็นตัว 2.0 นะครับ Bi-Turbo นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ 4 Wheel Drive นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2018 นะครับได้เป็นสีดำนะครับเลขไมล์บอกได้เลยว่าน้อยมากเพียง 40,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์นะครับของเรามีการตรวจเช็คแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราพามารีวิวสภาพรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับตัวสีก็เงางามอย่างที่เห็นเลยนะครับตัวไฟหน้านะครับโคมไฟใสนะครับมีไฟ daylight นะครับอยู่ด้านหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่นะครับสวยงามนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับภาพสวยนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ4จุดด้วยกันนะครับแม่นยำแน่นอนนะครับในการขับขี่นะครับตัวไฟสภาพโคมนะครับก็ใสสวยทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวสีรถนะครับก็เงางามอย่างที่เห็นเลยนะครับบอกได้เลยว่า สภาพใหม่มากๆนะครับ ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็น 2.0 นะครับ Bi-Turbo เลยนะครับตัวล้อแม็กนะครับมาพร้อมแม็กนะครับติดจากโรงงานมาเลยนะครับคันนี้เป็นแม็กขอบ 20 นะครับหล่อเลย มีบันไดด้านข้างนะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ แบบด้านท้ายนะครับตัวไฟท้ายนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับสวยงามนะครับมองด้านหลังเนี่ยเห็นแล้วทราบเลยนะครับว่าเป็นตัว FORD EVEREST นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวโลโก้ด้านหลังนะครับโลโก้เป็นไทเทเนียมนะครับตัวท็อปสุดนะครับมี 4 wheel drive นะครับด้านหลังนะครับตัวโลโก้ โครเมียม Everest นะครับยาวสวยงามเลย ดูภายนอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาชมสภาพภายในกันบ้างดีกว่านะครับภายในนะครับก็ สวยสมกับเลขไมล์เลยนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพปีกเบาะเนี่ยไม่มีลมไม่ทรุดตัวนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับสภาพเบาะก็สวยอย่างที่เห็นนะครับ คอนโซลหน้านะครับทำมาดูดีเลยนะครับมีเป็นหนังนะครับหุ้มนะครับมีเดินตะเข็บได้นะครับดูสวยงามนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ Everest นะครับอยู่ด้านหน้านะครับวัสดุเป็นมันวาวสวยงาม เบาะด้านหลังนะครับตัวเบาะแถวหลังนะครับก็ นั่งได้สบายนะครับที่วางขากว้างขวางนะครับ มีตัวปรับแอร์นะครับที่เบาะตอนหลังด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะมีตัว Sunroof ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 41,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่าเลขไมล์จัดว่าน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับปี 2018 นะครับสภาพก็ใหม่อย่างที่เห็นเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมีระบบ cruise control นะครับ มีปรับวิทยุนะครับปรับเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ ก็จะมีตัว speed limit ด้วยนะครับ วิทยุนะครับก็เป็นติดรถยนต์มาเลยนะครับก็จะมีตัว Navigator มาให้แล้วนะครับครบครันเลยนะครับ ตัวปรับแอร์นะครับก็สามารถกดปรับได้นะครับก็ที่จอเลยนะครับเป็นอุณหภูมินะครับอันนี้ก็จะเป็นปรับอิสระนะครับสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับปรับแล้วจะมองเห็นที่จอเลย นี่จะมีกล้องมองหลังนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จอใหญ่สวยงามนะครับ มาด้านล่างกันเลยนะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นเองนะครับ นี่มีปรับระดับการขับขี่นะครับ ว่าถนนแบบไหนนะครับลาดเอียงหรืออะไรเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับตัว FORD EVEREST บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยแรงแน่นอนขับสนุกเกาะถนนนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่หรูหรานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไฟฟ้านะครับ ที่เปิดปิดนะครับ หลังคานะครับ ก็จะเปิดได้เป็นหลายระดับนะครับ ตัวนี้ นี่เราสามารถกดเปิดได้นะครับ หลังคาก็จะเป็นออกเป็นสไตล์หลังคาแก้วยาวเลยนะครับ เนี่ยเป็น2ขยักนะครับ สำหรับตัวหลังคาเนี่ยก็สามารถเปิดได้อีกนะครับ เนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ เปิดออกมาได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ หาอยู่นะครับคันนี้นะครับเป็น FORD EVEREST นะครับ เป็น ตัว 2.0 นะครับ ตัว Bi Turbo นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ 4 Wheel Drive นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2018 นะครับ เลขไมล์เพียง 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สำหรับราคานะครับ บอกได้เลยนะครับว่าประหยัดไปถึง กว่าประมาณ 500,000 ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 1,275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้าได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดตัวกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ